สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านนาสะไมย์จังหวัดยโสธรค่ะ ที่นี่นะคะเป็นหมู่บ้านหัตถกรรมค่ะ ซึ่งนอกจากจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนทำให้ชุมชนมีอาชีพมีความเข้มแข็งแล้วนะคะ ก็เพิ่มความน่าสนใจ เพิ่มเสน่ห์ให้กับชุมชนด้วยล่ะค่ะ แต่ว่ากู๊ดนั้นนะคะ ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนักค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็เลยต้องพาไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ค่ะ นั่นก็คือท่านนายกอบตตำบลนาสะไมย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปหาท่านนายกกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะกู๊ดก็อยู่กับท่านนายกอบตตำบลนาสะไมย์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายก
สวัสดีครับ
ท่านนายกคะกู๊ดเนี่ยได้ยินมาว่าที่บ้านนาสะไมย์เนี่ยเขาขึ้นชื่อมากในการเป็นหมู่บ้านหัตถกรรม อยากจะถามถึงที่มาที่ไปอะค่ะว่าเพราะอะไรเขาถึงได้มาทำหัตถกรรมกัน
จุดเด่นของตำบลนาสะไมย์คือภูมิปัญญาท้องถิ่นตั้งแต่ปู่ย่าตายาย แล้วก็สืบทอดมาถึงลูกถึงหลาน
อื มค่ะ
ซึ่งหนึ่งที่เด่นที่สุดก็คือคานกระติบ กระติบจะทำกระติบข้าวที่ใส่ข้าวเหนียว
ติบข้าว
สอง โบสถ์ประตูหน้าต่างลายไม้แกะสลัก
ค่ะ
ขึ้นชื่อเลย สาม โรงหล่อทองเหลือง สี่ การทำหมอน
โอ้ก็ไม่ใช่แค่หัตถกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าเป็นหัตถกรรมทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันเลยนะคะ
ครับ
แล้วเอ่อเขามีกี่หมู่บ้านหรือว่ากี่บ้านคะที่มีการทำหัตถกรรมพวกนี้
อ่าสำหรับอ่าโรงหล่อทองเหลืองจะมีเฉพาะนาสะไมย์ แต่ถ้าเป็นกระติบข้าวจะทางทั้งตำบลเลยครับ
อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้อะค่ะท่านนายกถ้าสมมุติว่าหนูเนี่ยอยากจะไปดูหัตถกรรมแต่ละอย่างเผื่อว่าหนูจะไปได้ไปดูว่าเอ๊ะหนูชอบอะไรเป็นพิเศษบ้างจะได้ลองทำดูเนี่ยท่านนายกวันนี้พาพวกเราไปได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญครับ ตรงนี้คือจุดแรกที่นายกพาเที่ยวชุมชนของบ้านนาสะไมย์ได้มีโอกาสไปทำงานที่กรุงเทพ
อ๋อ
ไปเป็นลูกน้องเขา หลังจากนั้นก็เก็บวิชาจาก
อืมพอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้แล้ว
โรงหล่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วนำมาปฏิบัติกับชุมชนเพื่อให้ชุมชนเกิดรายได้
อย่างงี้อยากเข้าไปดูมากเลยค่ะท่านนายกไม่เคยเห็นมาก่อน
เชิญเลยครับผมขั้นตอนวิธีแรกในการลงหล่อทองเหลืองเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ทองเหลืองนี่เขาเอามาจากไหนอะคะท่านนายก
วัตถุดิบก็คือจากร้านของเก่าที่เขาเก็บไว้ขายไว้จากลูกค้าที่นำไปส่งจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ เป็นเป็นทองเหลืองแบบนี้เลย
เป็นทองเหลืองอย่างนี้และหลังจากนั้นก็
ค่ะ
นำมาต้มเดี๋ยวดูขั้นตอนพิธีการก่อนขั้นแรกก่อนครับผม
อันนี้เขาทำอะไรอยู่อะคะท่านนายก
อ่าถ้าเรียกเป็นภาษาช่างเขาจะเรียกว่าโคะถ้าเราเรียกว่าไส้ในก็คงไม่ผิดถ้าตำแล้วเรามาย่างให้มันแห้งเพื่อจะได้ประกบกัน
ค่ะ อืม จะได้ประกบเป็นชิ้นได้
ครับและไปเป็นไส้ในเวลาหล่อทองเหลืองจะได้วิ่งง่าย
อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะอ๋อ
จะขึ้นแบบได้สวย
นี่ไงคะอ๋อ
ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวไปดูเข้าพิมพ์ครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกแบบอ่าตัวนี้จะเป็นหีบสำหรับตำพิมพ์
กล่องพิมพ์นี้ก็คืออยู่ข้างนอกอีกทีหนึ่ง
อยู่ข้างนอกอีกที
อ๋อ ค่ะ พอตรงนั้นเสร็จปุ๊บ
พอต้มทองเหลืองเสร็จแล้วก็จะมาเทเทแล้วก็มาแกะ
ค่ะ
แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการกลึงหรือขัดต่อไป
แล้วตรงนี้อะคะท่านนายก อันนี้คือที่เพิ่งเพิ่งทำออกมาจากพิมพ์ป่ะคะ
ใช่ครับผมหลังจากที่หล่อเสร็จแล้วจะนำตัวที่ใช้ได้มากลึงตรงนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ ที่เขาทำอยู่เลยใช่ไหมคะอ๋อแล้วเสร็จจากการกลึงล่ะคะ
ครับกำลังทำอยู่คือการกลึง ก็ไปขัดดูขั้นตอนการขัดต่อไปครับผม
ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนของการขัดใช่ไหมคะ
ครับหลังจากที่เรากลึงเสร็จแล้วจะนำมาขัดให้งานของเราเงาและสวยงาม
งั้นหนูขอไปดูได้ไหมคะว่าที่มันเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงอะค่ะ
เชิญครับผมได้ฮะ
อันนี้นะคะก็คือพวกทองเหลืองที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอ๋อค่ะ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีไหมคะ
เชิญเลยครับผม
หลังจากที่เราได้ดูงานหัตถกรรมทองเหลืองกันไปแล้ว ผู้ใหญ่บ้านก็พาเรามาดูการทำหมอนขิด นอกจากนี้ก็มีงานแกะสลักไม้ที่มีความประณีตงดงาม และสุดท้ายงานหัตถกรรมซึ่งขึ้นชื่อของที่นี่ นั่นก็คืองานจักสานค่ะ
ตรงนี้นะคะเห็นท่านนายกบอกว่าเป็นหัตถกรรมที่ถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่เลย นั่นก็คือการทำกระติบ
กระติบนี่เป็นภูมิปัญญาของถิ่นของชุมชนตำบลนาสมัยเลย
อืม
ตั้งแต่ชั่วลูกชั่วหลานตั้งแต่โบราณวัตถุดิบของการทำกระติบจะมี สองสาม อย่างก็คือจุดหลักก็คือไม้ไผ่มีหนึ่งกออาจจะใช้ได้ประมาณสักสองลำสามลำ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่มาก็คือจะมีป้องสั้นแล้วก็ป้องยาว
อ๋อ อันนี้คืออันนี้ข้อหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นป้องนะคะ
ครับครับ เป็นป้องครับผมจะจะมีการคัดเลือก
ค่ะ
ถ้าจะทำกระติบที่ใหญ่ขึ้นก็ต้องมีการวัดศอกขึ้นไปอันนี้ประมาณ
ศอกหนึ่งอันนี้ได้นะคะอันนี้คือกระติบใหญ่
ศอกหนึ่งได้ครับผม กระติบใหญ่ถ้าเป็นกระติบเล็กก็สั้นลงมาก็ได้
แล้วพอเราได้ไม้ไผ่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เอาไปทำอะไรต่อคะท่านนายก
ก่อนอื่นก็ต้องมาเลื่อยหัวหางออกก่อนจะมีป้องอยู่ตรงกลาง
อันนี้คือเลื่อยแล้วนะคะ
โอเคอันนี้อันนี้คือเลื่อยแล้ว
พอเลื่อยแล้วเสร็จปุ๊บก็ต้องมา
ต้องมาก่อนอื่นต้องมาทำทำความสะอาดตรงตรงหัวนี่เราเลื่อยมามันจะมีเขม่าเลื่อยอยู่ตรงนี้
ค่ะ
จะมีขี้เลื่อยหลังจากนั้นเขาจะมาฝานออกนิดนึงผ่าก่อนครับผ่าออกผ่าให้เป็นชิ้น
จะผ่าออก โอ้ผ่าอย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับผม
โอ้คุณแม่แข็งแรงมาก
ผ่าเสร็จแล้วเขาจะเป็นเหลา
อ๋อ ก็ผ่าเป็นชิ้นสักประมาณนิ้วหนึ่ง
ครับเป็นชิ้นแต่ภาษาอีสานเขาจะเรียกหลาบ
หลาบ
หลาบหัวท้าย
หลาบคือเหลานะคะอืม
หลาบคือเหลา หัวท้ายให้เท่ากันเพื่อจะได้ขึ้นรูปให้ตรงกันแล้วก็มาจักเขาเรียกแบ่งตอกให้ละเอียดไปตากแดดประมาณหนึ่งวัน
อ๋อไปตากหนึ่งวัน
ถ้า ถ้ามีแดดนะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีแดดก็สองวัน ถ้าไม่มีแดดตอกมันจะดำแล้วมามาเหลาตอนสานแล้วก็ต้องจัดไปด้วยถ้าดีต้องไปตากแดดอีกแดดหนึ่งไปก่อก่อนที่จะขึ้นรูปก่อแล้วก็ม้วนหัว
ค่ะ เกาะก็คือการขึ้นรูปเป็นวงกลมตรงนี้อ๋อค่ะ
ขึ้นรูปวงกลมแล้วมาม้วนม้วนแล้วก็ขึ้นรูปแล้วก็สานไปได้เลยสานเสร็จเราจะม้วนม้วนอย่างนี้แล้วก็มานำนำนำมาตัดที่เป็นส่วนเกินออกแล้วก็พับใส่น้ำก่อนเพื่อจะได้ตอกไม่หักจะให้นิ่มขึ้น
อ๋อค่ะ
ตัวนี้เขาจะเรียกว่าอตุภาษาของอีสานฝาปิดบนล่างแล้วก็นำมาเย็บก่อนที่เย็บตูดเขาจะมาพับตรงนี้เนี่ยเอาตัวนี้ครับมารองแล้วก็ตัด
ค่ะ ตรงก้น อ๋อ อ๋อ เราก็จะได้เป็นฝาแล้วก็เป็นตัวของกระติบด้วยนะคะ
ครับผมครับ ตัวนี้เป็นตัวใส่ข้าวแล้วก็เป็นฝาที่กันความร้อน รูปทรงนี้เขาจะเรียกทรงฟักทองจะมีสีสันสวยงาม
อ๋อเดี๋ยวขอลองทำได้ไหมคะ
ได้ได้
เดี๋ยวมาลองทำกันดีกว่าค่ะว่ากระติบบักอื้อมันจะทำยากทำง่ายค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกอบตนาสมัยค่ะ ขอบคุณค่ะที่พากูนะคะมาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจที่บ้านนาสมัยค่ะ วันนี้นะคะได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะท่านนายกแล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูเนี่ยขอตัวไปฝึกฝนวิชาการทำกระติบมาก่อนค่ะ แล้วก็จะต้องกลับมาที่นี่แน่ๆเลยค่ะ จะมาทำกระติบให้ได้อย่างน้อยสักอันหนึ่งค่ะ แล้วก็เอามาให้ท่านนายกค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะกูว่าเดี๋ยวเราไปเข้าครัวแล้วก็มาทำอะไรอร่อยๆทานกันดีกว่าค่ะ ช่วงหน้านะคะ